ระยะทางนั้นพิสูจน์ฝีเท้ามาการเวลานั้นพิสูจนที่ปลายผลทุ่มเทงานครึ่งชีวิตอุทิศตนบังเกิดผลประจักษ์แจ้งแก่สายตาขออำนาจคุณพระสีที่ศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตพรประเสริฐที่ใฝ่หาบรรดาลสุขมิระทุกอยู่ทุกคราสุกกายาอายุมันขวัญยืนเอ่ย มเครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอหลวงแห่งไทย ทำคำใจพักภูมิในเกียรติยศ สุดว่าตนได้ทำอะไรด้วยศักจิที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงหยุดมันหัวใจ เรียมกันมันคงความดีตลอดไปฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมญาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญ ใช้เมื่อเราถวายัติยาณคำสั่สิ่งมีค่าและภาคภูมิใจของเราคือการนำเอาคำวอนไปปฏิบัติเพื่อถวายแด่พ่อหลวงตามรอยประยุคนละบาทจะมุ่งมารับใช้ประชาชนและแก้ไขปัญหาของชาติเพื่อวามรักและวก ให้สมกับที่เกิดมาแล้วเป็นข้าราชบริาพารบอกเกียรติยศที่เราได้สวงเครื่องแบบสีกากีคือการได้ตอบแทนแผน่นดินด้วยคำว่าบริการเราคือ <จะ S 1> ข้าราชการเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจใใจ,จะตอมเต็มความหมายข้าราชการที่ดีมอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดน ด้ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทําตามได้จริงด้วยศัจดิ์ศที่ฉันปฏิญาณให้ไป,ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงทดแทนคุณให Paul. Oh,